ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โอ้โหลุงป้อมเอ้ยลุงป้อม น่าสงสารแกนะท่านผู้ชม แก่ก็แก่ยังมาเดินตกบันไดอีกโอ้โห นะนี่แหละนะชีวิตคนแก่เป็นอย่างนี้แหละนะครับต้องระวังให้ดี นะ เออลื่นล้มนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็น อาอาการยอดฮิตของคนแก่เลยนะ อาการลื่นล้มเนี่ย นะครับบางคนก็ลื่นล้มในห้องน้ำ นะ มึงเนี่ยโอ้โหเนี่ยไอ้ตรงบันไดเนี่ยต้องระวังเลย แก่แล้วเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละครับไม่ต้องห่วงหรอกนะ ใช่ไหมคนเราเวลาแก่แล้วขาแข้งมันก็ไม่ค่อยดีหรอกนี่อะแอดมินก็ขาแข้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย เออ นะขึ้นบันไดนี่ ก็ต้องระวัง ขึ้นบันไดบ้านนี่โอ้ต้องระวังเลย นะ มันก็ไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนนะนะมันก็ต้องอ่อนปวกเปียก นะครับโอ้โหดีเดชะบุญแกไม่เป็นอะไรมากแกยังอ้วนตุ๊บตับ แกยังเอาแขนลงนะดีไม่เอาหัวลงนะเออสไลด์ปุ๊บโอ๊ยแขนลง นะดีไม่หงายหลังลงหงายหลังถ้าถ้าบั้นท้ายนี่กระแทกนี่ อันนี้เลยนะแกก็ยังลุกขึ้นมานั่งได้นะ เออ นะครับ แกยังไม่เป็นอะไรมาก โอ้โถ น่าสงสารจริงๆนะ เออสงสัยก็คงจะ ไม่ได้เป็นแล้วแหละนายกนะบิ๊กป้อม คงเป็นนายกไม่ไหวแล้ว นะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยธรรมนัสก็เลยมาแรงตอนเนี้ย นะครับโอ้โหธรรมนัสตอนนี้เรียกว่า แกกะจะกลายเป็นพรรคใหญ่ไปเลยนะเออ นะครับใครจะไปคิดใช่ไหมโอ้โหธรรมนัสจะมาแรงขนาดนี้เผลอๆไม่แน่นะธรรมนัสอาจจะได้เป็นนายกนะ เออ นะครับ ธรรมนัสนี่ดึงสสมาขนาดเก่งเก่งการุณยังมาคิดดูเอาแล้วกันเออ นะเออไม่แน่นะไม่แน่นะครับ ถึงว่าทำไมธรรมนัสถึงออกจากบิ๊กป้อมนะเพราะลุงป้อมนี่เดินไม่ไหวแล้ว นะครับอืม เออน่าสงสารนะคนแก่ <laughs> เออนี่ถ้าเกิดถ้าเกิด แกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาทำไงวะเนี่ยฮะ ใช่ไหม โอ้โห นะครับ เออ แล้วถ้าเกิดว่าเดินไม่ได้ขึ้นมาทำไงวะเนี่ยต้องนั่งรถเข็นต้องเดินไม้เท้า นะที่หลังก็ใส่รองถุงเท้าครับต้องใส่แบบกันลื่น ไม่งั้นมันลื่น เนี่ยแอดมินว่าแกใส่ถุงเท้าแบบที่มันไม่ใช่แบบมีกันลื่นอ่ะ เออมันก็เลยลื่นปึ๊ดเลย นะ ถ้าใส่ถุงเท้าแบบที่มีการลื่นนี่ก็คงไม่ลื่นอย่างนี้หรอกใส่ถุงเท้าแบบธรรมดาแอดมินดูทรงแล้วเนี่ย นะเพราะลูกเพราะแอดมินรู้อ่ะเพราะอะไรเพราะถุงเท้าเด็กนักเรียนอ่ะมันต้องใช้แบบกันลื่นไงเวลาวิ่งเล่นอ่ะมันต้องมีการลื่น นะครับไม่งั้นมันจะลื่นมันจะล้มมันจะอะไรกัน นะ เออฝากถึงลุงป้อมนะให้ใส่รองเท้าแบบกันลื่นใส่ถุงเท้าแบบกันลื่นนะเออที่หลัง นะครับจะได้ไม่ลื่นล้มอีกดูแล้วนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ